สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 เรามาถึงราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษามาดูนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนกันยายนนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นสำหรับชาวราศีมีนใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อธิษฐานจิตนะคะ ขอให้โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้โดมิโนบอกออกมา ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดามจะเป็นตัวแทนชาวราศีมีนจับโดมิโนแทนคุณ ชิ้นแรกของชาวราศีมีนได้ 4 4 เขาบอกว่าการงานของคุณนะคะ เป็นช่วงของการ ต้องบอกถึงเรื่องตัวตนของชาวราศีมีนก่อน ในช่วงเดือนกันยายนนี้ชาวราศีมีนอีโก้สูงไปสักนิดนึงนะ ยอมหักไม่ยอมงอ เพราะฉะนั้นน่ะอ่อนๆลงบ้าง ชาวราศีมีน คุณเป็นคนที่มีความเป็นอารมณ์ของคุณเนี่ยเป็นคนที่แปรปรวนง่ายอยู่แล้วด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูงเนี่ย เวลาที่เชื่อมั่นในตัวเอง มันแก้ไขยาก เหมือนชีวิตเราทั้งชีวิตที่ผ่านมา เราอาจจะเจอกับเรื่องร้ายๆ เจอกับการถูกกลั่นแกล้ง เจอการถูกทำร้ายมา มันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยสร้างกำแพงให้กับตัวเราเอง พอสร้างกำแพงให้กับตัวเราเองเนี่ย เราเลยมีความเชื่อมั่นในตัวเราเองสูง เพราะเราจะมีความรู้สึกว่าฉันผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ตั้งขนาดนี้แล้ว มันจึงกลายเป็นว่าเราอะยอมหักไม่ยอมงอซะมากกว่า แข็งเกินไปก็ไม่ดีนะ อ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะ ในที่นี้เขาบอกว่าคำพูดคำจาค่อนข้างแข็ง ค่อนข้างแรง คิดปุ๊บพูดปั๊บโดยไม่ได้กลั่นกรอง ไม่ได้ไต่ตรองและกลั่นกรองคำพูดซะก่อนนะคะ มันอาจจะส่งผลทำให้คุณน่ะคำพูดของคุณทำให้คุณน่ะได้ดีก็ได้ หรือคำพูดของคุณน่ะทำให้คุณมีศัตรูเยอะก็ได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นน่ะถ้าการงานของชาวราศีมีนบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูของชาวราศีมีนคือคนเพศเดียวกัน ดังนั้นนะ44บอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้ชาย แล้วคุณมีเจ้านายเป็นผู้ชาย การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยากนะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วมีเจ้านายเป็นผู้หญิง เจ้านายจะสนับสนุนคุณให้คุณได้ก้าวกระโดด แต่ถ้าชาวราศีมีนเป็นผู้หญิง แล้วเจ้านายเป็นผู้หญิงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ยาก เพราะมันจะดูขัดอกขัดใจก็ไปซะหมดทุกอย่างให้คุณเก่งแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะรู้สึกแล้วว่าคุณเก่งแต่มันจะดูขัดหูขัดตา แต่ถ้าเจ้านายเป็นผู้ชายก็จะผลักดันคุณจากความสามารถของตัวคุณเอง ต้องบอกก่อนเลยว่าชาวราศีมีนถ้าเป็นผู้หญิงค่อนข้างเหนื่อย งานที่จะต้องลงไปคุกคีทำด้วยตัวเอง ใช้ความสามารถของตัวคุณเองไต่เต้าได้ด้วยตัวคุณเอง แต่บอกได้เลยว่าเมื่อไต่เต้าได้แล้วเนี่ยคุณจะได้แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว เจ้านายจะผลักดันแบบก้าวกระโดดนะคะ ใครที่ถามถึงเรื่องเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือใครที่ถามถึงเรื่องการขึ้นเงินเดือนมีเกณฑ์ได้ขึ้นเงินเดือน แต่ถ้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เขาบอกว่าธุรกิจส่วนตัวให้ระวังศัตรูของคุณเป็นเพศเดียวกัน ดังนั้นระวังศัตรูคู่แข่งนะคะ ศัตรูคู่แข่งที่จะมาแข่งขันกันทางด้านธุรกิจ ใหญ่พอสมควรนะศัตรูของคุณเนี่ยเขาเรียกว่าโค่นกันไม่ลง คุณก็เก่งเขาก็เก่ง แล้วเขาก็เก่งทางด้านการพูดการจาเชียร์ลูกค้าเก่ง คุณก็เก่งทางด้านการพูดการค้าการจาชิงไหวชิงพริบกันน่าดู เพราะฉะนั้นโค่นกันไม่ลงนะ ตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวถ้าบังเอิญไปเจอคู่แข่งที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ย ชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลาเรียกว่าคุณอยู่นิ่งเมื่อไหร่ปุ๊บคุณ drop คุณหายไปเลยแหละเขาแซงหน้าคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าสมมติว่าศัตรูของคุณเป็นเพศเดียวกัน หรือแต่จริงๆแล้วชาวราศีมีนศัตรูไม่ใช่เพศเดียวเอ้ยไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่ต่างเพศศัตรูเป็นเพศเดียวกันนะคะ ถ้าต่างเพศแล้วเนี่ยโดยมักเขาจะหยวนหยวนยอมยอมคุณ ทีนี้มาดูถึงเรื่องการเงิน การเงินได้25 25ในที่นี้นะ หาเงินเก่งนะ ก็ใช้เงินเก่ง 25เนี่ย มันเป็นการที่เรียกว่า ปั้นตัวหาเงินเก่ง อาชีพอะไรมาฉันก็ทำได้หลายอาชีพทำได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ปัญหาต่างๆ เรื่องการเงินเข้ามาฉันก็สามารถสะสางแก้ไขได้ แต่ก็ใช้เงินเก่ง หมดไปกับอะไร หมดไปกับอารมณ์ของตัวเราที่เราอยากได้ ที่เราใช้แบบไม่คิด หรือหมดไปกับการที่หมดไปกับยวดยานพาหนะ หมดไปกับการเดินทาง หมดไปกับการช่วยเหลือ บางทีก็ช่วยเหลือโดยเสน่หา อย่างเช่นว่ารักใครชอบใคร ฉันก็ช่วย เป็นการช่วยแบบลับๆ ไม่บอกให้คนในครอบครัวรู้ด้วยก็มีนะคะ หรือบางทีก็อาจจะช่วยคนในครอบครัว ลูกหลานบริวารนะคะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องหนังสือตำรับตำราต่างๆหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมหรือหมดไปกับการเดินทางไปเรียน หมดกับบางทีเรียนไกลต้องใช้การเดินทางต้องมีการขับรถขับลา ต้องมีการซื้อหนังสือต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นไม่ค่อยได้อยู่ติดที่หมดเงินหมดทองกับตรงนี้ได้แต่ถามว่าเก็บเงินอยู่ไหมเก็บเงินไม่อยู่เงินผ่านมือตลอดแต่ไม่เหลือเก็บแต่เงินไม่ขาดมือ พอเงินเหมือนจะขาดมือแล้วมันจะมีฟลุกเข้ามาทำให้เราสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นไปได้ตลอดทั้งเดือนนะคะโดยที่ไม่ต้องไปเป็นหนี้เป็นสินแต่ก็เรียกว่าให้มันเหลือเก็บเหมือนคนอื่นเขามันไม่เหลือเก็บแต่ก็เรียกว่าใช้จ่ายแบบชนิดที่คนมองว่าเหมือนคนรวยอะ ทั้งๆที่เราไม่ได้เหลือเก็บหรอกแต่ว่าเขาก็จะมองว่าเราน่ะมีเงินนะ ก็จะมาขอความช่วยเหลือจากเรานะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างความรักของชาวราศีมีนได้95 95ในที่นี้โอ้โหชาวราศีมีนคนโสดบอกเลยว่าคุณจะได้คู่ครองที่แก่กว่ามาก นะคะแก่กว่าในเกิน10ปีอัพ แล้วก็จะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนที่ไปไกลออกไปแล้วถ้าเกิดว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศอาจจะรู้จักกันพูดคุยกันแล้วจะต้องไปอยู่ประเทศเขาก็ได้นะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้คนที่แต่งงานแล้วต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้จะรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนเราเปลี่ยนไปหรือเปล่าเป็นอะไรไหมหรือแอบมีคนอื่นหรือเปล่าไม่เลยนะต้องบอกเลยนะว่าเขาซื่อสัตย์กับคุณแน่นอนเขาไม่มีคนอื่นแต่ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่อยู่กันคนละมุมหรือบางทีอาจจะไม่ทำการบ้านหรือบางทีอาจที่เวลานอนก็หันหลังให้กันไม่ เขาเป็นคนที่เริ่มเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ อาจจะเป็นตัวเราหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะต้องบอกก่อนนะว่าอาจจะเป็นตัวเราหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่เริ่มรู้สึกเบื่อเรื่องนี้ ไม่อยากที่จะให้ใครมายุ่งด้วยไม่อยากที่จะให้ใครมาแตะตัว มันจะส่งผลทำให้ถ้าไม่พูดไม่คุยกันนะมีเกณฑ์ของการที่ เขาซื่อสัตย์เขารักเราเขาจริงจังกับเรามาตลอดแต่เขาก็อยากที่จะมีคนอื่นไหมบางคนที่เขายังเรื่องนี้เขายังต้องการอยู่เพราะฉะนั้นต้องคุยกันนะไม่คุยกันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของชาวราศีมีนระวังการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ระวังระบบสมองระวัง เขาเรียกว่าอะไรนะ การติดเชื้อในกระแสเลือดเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันนะคะแล้วก็ระวังการเป็นความดันต่ำ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ ระวังการเป็น อะไรนะ เกี่ยวกับช่องปากปากเหม็นมีกลิ่นปาก เกี่ยวกับกล่องเสียงนะคะ ใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับการเป็นนักร้อง หรือการที่ต้องใช้เสียงเยอะๆ กล่องเสียงจะมีปัญหาเกิดขึ้นระวังการที่ปล่อยให้มีปัญหานานๆมันติดเชื้อนะคะ ระวังการติดเชื้อ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมีนระวังการมีเกณฑ์ของการติดเชื้อในกระแสเลือดติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ ใครที่ชอบเที่ยวซุกซนมีเกณฑ์ตรงนี้ได้ด้วยนะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองระบบความจำพาร์กินสัน อัลไซเมอร์นะคะอ่ะทีนี้มาดู โชคลาภกันบ้าง โชคลาภได้ 42 42 เขาบอกว่าซื้อเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามจะส่งผลทำให้คุณมีโชคลาภเกี่ยวกับเลขพวกนี้นะคะ เลขเบิ้ลเลขคู่เลขหาม คุณถูกโฉลกกับเลขเหล่านี้ จะทำให้คุณมีลาภก้อนโตเกิดขึ้นได้นะ แต่ก็ต้องบอกนะว่ามันไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ เพราะคนเกิดราศีมีนจะต้องลาภก้อนโตทุกคนเหรอ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ก็ไปดูแล้วกันว่าเราทำบุญมามากน้อยแค่ไหน ควรจะเสี่ยงโชคมากน้อยแค่ไหน แต่มีเกณฑ์ของการมีโชคแหละนะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขคุณจะได้โชคลาภเกี่ยวกับสัตว์สองเท้านะคะ อาจจะได้คู่ครองที่แก่กว่า เพราะฉะนั้นเรื่องโชคลาภยังขึ้นเลยว่าจะได้คู่ครองที่แก่กว่าด้วยเช่นกัน จบคำพยากรณ์แล้วค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจกับมาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่จะเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook มาดามเลยค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวง ทัก inbox ไปดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ จะดูดวงฟรีเฉพาะในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ